จับมือกันไว้ไม่มีอะไรขวางใจให้เราต้องพลากจากกัน นับวันเนิ่นนานมีแต่ความสัมพันธ์มีไมตรีฉันเพื่อน
ขอเชิญชวนชาวราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันค่ะ มาร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลือง ในวันที่ หก ธันวาคมนี้ค่ะ กลับมาบ้านชาวดำเหลืองของเรานะคะ มาพบกับบรรยากาศเก่าๆ พบกับคณาจารย์ทุกท่านนะคะ อย่าลืมมาเจอกันให้ได้ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอเชิญศิษย์เก่าทุกรุ่นร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวดำเหลืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พบปะน้องพี่ สังสรรค์ร่วมรุ่น ร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ เก้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย
อย่าลืม หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
สอบถามรายละเอียดและสำรองโต๊ะได้ที่ กองพัฒนานักศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด ห้า สี่ สาม หนึ่ง